หยดน้ำ อะ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีอะไรหยดใส่หลังคอแน่ ดูท่าไม่ใช่ฝนแฮะ สงสัยจะเป็นเหงื่อ หรือไม่ก็น้ำที่หยดลงมาจากตึกละมั้ง ไม่สิ ไม่มีหน้าต่างบานไหนเปิดอยู่เลยนี่นา อะไรกันเนี่ย รู้สึกคันหลังคอชะมัด นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ดูท่าไม่ดีแล้วสิ หลังเลิกงานแล้วไปหาหมอดีกว่า มันเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ บ้าชิบ เริ่มทำงานต่อไม่ไหวแล้วนะเฟ้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรคันอยู่บนหลังเลยวิ ไอ้แมลงแมลง อะไรนะ มีแมลงอยู่บนหลังคุณนะคะ โอ๊ย เจ็บชะมัด ทนไม่ไหวแล้วนะเฟ้ย อากาศ ผมขอออกไปสูดอากาศหน่อย บ้าเอ้ย หรือว่าหยดน้ำนั้น มันมีเชื้อโรค ขอขอบคุณ BellFear